เสียงหมาหอนที่ผิดจังหวะ ในความเงียบสงัดของทะเลทรายแถบแอริโซนา เงาร่างของสัตว์ป่าที่เคลื่อนไหวด้วยท่าทางบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ และดวงตาที่จ้องมองมา ซึ่งไม่ใช่ดวงตาของสัตว์ แต่เป็นดวงตาของมนุษย์ ที่เต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาท สวัสดีครับ คืนนี้ Serene Station จะพาคุณเดินทางเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของชาวนาวาโฮ เพื่อเผชิญหน้ากับหนึ่งในตำนานที่ชาวพื้นเมืองหวาดกลัวที่สุด จนถึงขั้นที่ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อออกมาดังๆ เรื่องราวของผู้นิยมมนตรามืด ที่ละทิ้งความเป็นคนเพื่ออำนาจอันชั่วร้าย กับตำนาน สกินวอล์คเกอร์ ครับ สกินวอล์คเกอร์ ผู้นิยมมนตรามืด และตำนานอสูรกายจำแลง บทที่หนึ่ง ผู้ที่เดินด้วยผิวหนังของผู้อื่น ในภาษาของชาวนาวาโฮ สกินวอล์คเกอร์ ถูกเรียกว่า ยีนาวลูชี ซึ่งแปลว่า ด้วยการใช้มัน เขาจะเดินด้วยสี่ขา พวกเขาไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่เกิดตามธรรมชาติ แต่คือหมอผี หรือผู้มีวิชาอาคมที่ตัดสินใจเลือกเดินเข้าสู่ด้านมืด การจะเป็นสกินวอล์คเกอร์ได้นั้น มีข้อแลกเปลี่ยนที่น่าสยดสยองครับ ตามตำนานเล่าว่า พวกเขาต้องทำพิธีกรรมที่ผิดบาปที่สุด นั่นคือการสังหารสมาชิกในครอบครัวที่ตนเองรักที่สุด เพื่อพิสูจน์ความโหดเหี้ยม และรับพลังในการเปลี่ยนร่าง เป็นสัตว์ชนิดใดก็ได้ที่พวกเขาสวมผิวหนังของมันอยู่ รูปลักษณ์ที่ไม่เข้าพวก จุดเด่นที่ทำให้สกินวอล์คเกอร์น่ากลัวกว่าสัตว์ป่าทั่วไป คือความไม่สมบูรณ์ในการจำแลงกายครับ ท่าทางการเดิน แม้จะอยู่ในร่างหมาป่าหรือกวาง แต่ท่าทางการเคลื่อนไหวจะดูบิดเบี้ยว เหมือนมนุษย์ที่พยายามเลียนแบบท่าเดินสี่ขา ดวงตา ดวงตาของมันจะไม่สะท้อนแสงเหมือนสัตว์ทั่วไป แต่จะวาวโรจน์เป็นสีส้มหรือแดง และที่สำคัญคือมันคือดวงตามนุษย์ที่มีความฉลาดและเจ้าเล่ห์ซ่อนอยู่ เสียงเรียก พวกมันขึ้นชื่อเรื่องการเลียนเสียงร้องขอความช่วยเหลือ หรือแม้แต่เสียงของคนรู้จัก เพื่อล่อเหยื่อให้ออกมานอกบ้านกลางดึก กฎเหล็ก อย่าเอ่ยชื่อ สำหรับชาวนาวาโฮ การพูดเรื่อง สกินวอล์คเกอร์ ถือเป็นเรื่องต้องห้ามอย่างร้ายแรงครับ พวกเขาเชื่อว่าการเอ่ยชื่อคือการเรียกหา ยิ่งเราพูดถึงมัน หรือให้ความสนใจมันมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งรับรู้ถึงการมีอยู่ของเรา และติดตามเราไป สกินวอล์คเกอร์ ไม่ได้ล่าเพื่อกินเนื้อเป็นอาหารหลักเสมอไป แต่พวกมันล่าเพื่อความสะใจ และการสร้างความหวาดกลัว พวกมันชอบมาเคาะประตูบ้าน ขูดผนัง หรือปีนขึ้นไปบนหลังคา เพื่อจ้องมองคนข้างในผ่านหน้าต่าง เพียงเพื่อจะดูความกลัวของเหยื่อเท่านั้นเอง บทที่สี่ SkinwalkerRanch ความเชื่อนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในตำนานครับ แต่ลามมาถึงยุคปัจจุบันในพื้นที่ที่ชื่อว่า SkinwalkerRanch ในรัฐยูทาห์ ซึ่งมีรายงานการพบเห็นสิ่งลี้ลับมากมาย ตั้งแต่ ยู เอฟ โอ ไปจนถึงสัตว์ประหลาดที่กระสุนปืนทำอะไรไม่ได้ พยานหลายคนเล่าว่า พวกเขาพบสุนัขตัวใหญ่เท่ารถยนต์ ที่เดินสองขาได้ หรือสิ่งมีชีวิตที่หายตัวได้ต่อหน้าต่อตา จนพื้นที่นี้กลายเป็นหนึ่งในจุดที่ลึกลับที่สุดในโลกไปแล้ว บทสรุป ความมืดในใจมนุษย์ ท้ายที่สุดแล้ว สกินวอล์คเกอร์ คือสัญลักษณ์ของพลังที่ปราศจากคุณธรรม มันสอนให้เรารู้ว่า เมื่อไหร่ที่มนุษย์ยอมละทิ้งความเมตตาและศีลธรรม เพื่อแลกกับอำนาจ เมื่อนั้นเขาก็จะไม่ใช่คนอีกต่อไป แต่จะเป็นเพียงเงาร้ายที่วนเวียนอยู่ในความมืด คืนนี้ หากคุณได้ยินเสียงเคาะกระจกเบาๆ หรือเห็นเงาสัตว์ที่ดูผิดปกติ วิ่งผ่านหน้ารถในที่เปลี่ยว อย่าหยุดรถดู และอย่าพยายามเรียกหามันนะครับ ก้าวเดินต่อไปในทางที่สว่าง และขอให้จิตใจที่เข้มแข็งของคุณ เป็นเกราะคุ้มครองคุณจากทุกมนตรามืดครับ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวในคืนนี้นะครับ ขอให้เป็นคืนที่เงียบสงบและปลอดภัย ราตรีสวัสดิ์ครับ